เปิดชีวิตอดีตหม่อมลูกปลา ตำนานซินเดอเรลล่าตกสวรรค์ ชื่อของหม่อมลูกปลาหรือโชติกาขวัญทิติ เจ้าของฉายาซินเดอเรลล่าตกสวรรค์ กลับมาเป็นที่สนอกสนใจของชาวเน็ตอีกครั้ง เมื่อล่าสุดเธอได้มีโอกาสมาร่วมถ่ายแฟชั่นทีมชุดเจ้าหญิงให้กับผลิตภัณฑ์ชื่อดัง พร้อมอัปเดตชีวิตให้ฟังว่าปัจจุบันเป็นอยู่อย่างไร คุณลูกปลาบอกว่า วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาถ่ายแฟชั่นทีมชุดเจ้าหญิงอีกครั้ง ในรอบ 20 กว่าปี เหมือนเป็นการระลึกถึงอดีตสมัยที่อยู่ในวัง เจ้าตัวยังบอกด้วยว่า ตอนอยู่ในวังก็ใส่ชุดธรรมดา แต่ถ้าออกงานใหญ่ๆ ก็จะใส่ชุดแบบนี้ ปัจจุบันคุณลูกปลาไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ทำซักรีดดูแลคนแก่เป็นแม่บ้าน ถามว่าเราลำบากไหม ความลำบากของทุกคนมันต่างกัน แต่เราก็ต้องสู้ อยากรับงานเหมือนเดิม แต่อาจจะติดต่อยาก เพราะอยู่ไกล ถ้าติดต่อมาก็ต้องนัดกันล่วงหน้าสักหน่อย หากย้อนกลับไปชีวิตของหม่อมลูกปลาถือว่าอยู่ในความสนใจของประชาชนมาโดยตลอด หลังจากที่ได้รับการเสกสมรสเป็นชายาของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคน หรือท่านกบ แห่งวังอัศวิน เป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน และเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคนทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ กราฟชีวิตของหม่อมลูกปลาไต่ขึ้นระดับขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิต ก่อนจะทิ้งดิ่งลงมาจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ